คืออำนาจอธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นของประชาชนนะครับ เขาจึงเขียนไว้ในกฎหมายว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนหรือของประชาชนนั่นเอง มันเป็นเป็นลัทธิ การเมืองลัทธิหนึ่งที่ที่อำนาจต้องเป็นของประชาชนเท่านั้นบ้านเมืองถึงจะเจริญได้ ถ้าไม่ได้เป็นของประชาชนบ้านเมืองเจริญไม่ได้ เพราะฉะนั้นอำนาจที่จะต้องกระจายเนี่ยก็คืออำนาจอธิปไตย ให้มันเป็นไปตามลัทธิเขาเรียกว่าลัทธิเอ่อลัทลัทลัทธิประชาธิปไตยหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า democracy เนี่ยนะครับ คือลัทธิปไตยเนี่ยเป็นลัทธิที่อำนาจต้องเป็นของประชาชน ในยุคทุนนิยมเนี่ยถ้าอำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนเนี่ยมันจะเกิดการทางการเมืองมันก็จะเกิดการการกดขี่ ทางเศรษฐกิจมันก็จะเกิดการขูดรีดนะฮะ เพราะฉะนั้นในในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ คือตั้งแต่ว่าศตวรรษที่สิบห้า สิบหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือศตวรรษที่ยี่สิบกว่าเนี่ยนะครับ ประเทศต่างๆจึงต้องเปลี่ยน อำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของคนส่วนน้อยซึ่งเราเรียกว่าระบอบเผด็จการ มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็คือทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของประชาชนหรือของปวงปวงชนเขาจึง จึงจึงจึงเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของ ปวงชน นะครับอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักวิชาแล้วเนี่ยอำนาจที่ที่จะต้องกระจายเนี่ยรวมศูนย์ไม่ได้เนี่ยก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยเท่านั้นนะครับ จึงจะถูกหลักวิชานะครับ ตอนนี้บ้านเราเนี่ยไม่ได้มองหลักนี้กัน และก็ไม่เข้าใจว่าอำนาจมีกี่ชนิด ไอ้ที่กระจายกระจายอำนาจ ไปสู่เลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดที่ว่าว่ากันเนี่ย อันนั้นมันเป็นอำนาจอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอำนาจการปกครองนะครับไม่ใช่อำนาจอธิปไตย การกระจายอำนาจการปกครอง ไป ไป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 สู่ท้องถิ่นเนี่ย ซึ่งในหลักวิชาการมันทำไม่ได้เพราะอำนาจท้องถิ่นเป็นอำนาจอีกชนิดหนึ่งไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ แต่อำนาจการปกครองเนี่ยเป็นอำนาจของผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย มันต้องขึ้นกับส่วนกลาง โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้เนี่ย ก็หมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นรัฐเดียวนะครับรัฐอาณาจักรหมายถึงรัฐเดียวนะครับเพราะรัฐในประวัติศาสตร์สมัยใหม่มีสองชนิดคือรัฐเดียวกับกับประเทศหลายรัฐตอนนี้รัฐเดียวเนี่ยต้องโดยหลักวิชาการต้องรวมศูนย์อำนาจการปกครอง กระจายอำนาจการปกครองไม่ได้ เพราะฉะนั้นในในในมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญจึงเขียนไว้ว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ก็หมายถึงว่าประเทศไทยนั้นเป็นรัฐเดียวโดยหลักของรัฐเดียวนั้นต้อง รวมศูนย์การปกอำนาจการปกครองกระจายอำนาจการปกครองไม่ได้ ก็คือเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า เมื่อรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้คนก็ไม่เข้าใจกันว่าว่าเขาห้ามเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดนะในในรัฐธรรมนูญนะ ก็กลับไม่เข้าใจนะจะจะไปกระจายอำนาจการปกครอง แต่ไอ้ระบอบเผด็จการที่เป็นอำนาจอธิปไตยของของของนักการเมืองเนี่ยนะครับที่ไปรวมศูนย์อยู่ที่ทักษิณที่เราเรียกว่าระบอบทักษิณน่ะก็คือระบอบทักษิณไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นการโค่นระบอบทักษิณเนี่ยนะครับ จริงๆก็คือต้องการให้อำนาจที่รวมศูนย์อยู่ที่กับทักษิณเนี่ยไปกระจายไปสู่ประชาชนนะครับ แต่กบสเนี่ยกลับไม่ได้ทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของประชาชน กลับจะไปเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยไอ้นี่มันเพี้ยนแหละครับมันวิปริตครับ แล้วก็ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการอย่างร้ายแรง เพราะความไม่ไม่เข้าใจใน เรื่องของการเมืองแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจในประเด็นนี้ก่อนว่า อำนาจที่ต้องกระจายในขณะนี้ที่ประชาชนต้องการระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็หมายถึงกระจายอำนาจอธิปไตยครับเพราะอำนาจอธิปไตยในรวมศูนย์ไม่ได้ต้องเป็นของประชาชนเป็นไปรวมศูนย์อยู่ที่ใครมันก็เป็นเผด็จการทั้งนั้นแหละรวมศูนย์ที่ทหารก็เป็นเผด็จการทหาร รวมศูนย์ที่พระเจ้าแผ่นดินก็เรียกว่าระบอบเผด็จการ สมบูรณาญาสิทธิราชไปรวมศูนย์แบบที่บุคคลที่เป็นเป็นนายทุนผูกขาดเนี่ย ก็จะเรียกว่าฟาสซิสต์ ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยรวมศูนย์อยู่ที่นายทุนผูกขาดนะครับใกล้จะเป็นฟาสซิสต์เต็มทนแล้วเนี่ยครับ เมื่อโค่นระบอบทักษิณที่อำนาจอธิปไตยรวมศูนย์อยู่ที่ตระกูลชินวัตรเนี่ยคือตระกูลชินวัตรเนี่ยก็จะอำนาจอธิปไตยเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำหาประโยชน์อยู่กลุ่มเดียว มันไม่ถูกมันเป็นเผด็จการ เพราะนั้นเมื่อกระจายอำนาจของคุณทักษิณออกมาให้เป็นของประชาชนนะ ก็คือ ทำให้เกิดระบอบประชาธิปไตย แต่คนที่โค่นล้มระบอบทักษิณเนี่ยจ้องจะไปเลือกตั้งผู้ว่า ไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าวิปริตเขาเรียกว่าเพี้ยน <laughs> ไม่รู้เรื่องการเมือง ทำโดยที่ไม่เข้าใจแหละครับ มันก็จะไปเสียหายซะเปล่าๆแล้วรัฐธรรมนูญก็ห้ามไว้นะครับว่าห้าม กระจายอำนาจการปกครองจึงเขียนไว้ในไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่ง ก็ยังไม่รู้กันอีกอะไรเนี่ย แล้วก็จะดันทุลังไปทำแล้วทุกกลุ่มคิดอย่างนี้หมดนะครับ อ ของคุณยิ่งลักษณ์ก็ก็ต้องการทำอย่างนี้เหมือนกัน หรือของกลุ่มนักวิชาการกี่สถาบันก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน กลุ่มที่ที่มามาทำความ พิมพ์เขียวให้คุณสุเทพขณะนี้ก็กระจายอำนาจ เหมือนกันแต่ว่าแทนที่จะกระจายอำนาจอธิปไตยดันไปกระจายอำนาจการปกครอง
เสียหาย เสียหายมาก
นี่นี่คือคือคือเรื่องง่ายๆนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจกันเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยังจะดันทุลังทำไป แล้วถ้าหากว่าทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลับ แทนที่จะแก้ปัญหาได้มันกลับซ้ำเติมปัญหาให้หนักขึ้นนะครับ ประเทศที่เขาเรียกว่าอยู่ในขั้นโคม่าแล้วเนี่ยที่ไม่ดีถึงถึงชักขาตั้งนะเนี่ย
ครับ
คือคือมันหนักขึ้น แทนที่จะแก้ได้เพราะเพราะปัญหาอย่างนี้มันเป็นปัญหาที่ สับสนกันมากไม่รู้เรื่องการเมืองกัน